อ้าวยังไงซิ มีคนตาดีเห็นเวียร์เบลล่าโผล่เที่ยวน่านด้วยกัน ทำเอาแฟนๆ ต่างช็อกไม่น้อยกับข่าวสะเทือนวงการบันเทิงปิดตำนานรัก 9 ปีของคู่รักพระนางข้ามช่องเบลล่าราณีและเวียร์ ศุกลวัฒน์โดยมีการเปิดเผยว่าทั้งคู่จบกันด้วยดี ตอนนี้ลดสถานะให้เหลือเพียงพี่น้องกันเท่านั้น แต่ยังมีคุยกันปรึกษากันอยู่ ส่วนเรื่องมือที่ 3 นั้นยืนยันว่าไม่มีแต่ล่าสุดเพจจอมเผือกอย่างเจ๊มอย108ได้เผยโพสต์ของเต็นท์เช่ารถในจังหวัดน่านที่โพสต์ไว้เมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาโดยระบุว่าลูกน้องเอาบัตรประจำตัวประชาชนลูกค้าเดินมาหา พี่พี่ลูกค้าคนนี้หน้าเหมือนดาราเลยฮะพี่เวียร์ ศุกลวัฒน์นี่หว่าแล้วแกมากับใครใครไม่รู้สวยมากขอบคุณพี่เวียกับพี่เบลล่าที่เลือกใช้บริการรถเช่าและผู้โพสต์ยังยืนยันด้วยว่าทั้งคู่ไปที่จังหวัดน่านด้วยมาครับวันรับรถมาด้วยกัน2คนเขาใช้รถส่วนตัวแต่เบลล่ากลับก่อนเรื่องนี้จึงกลายเป็นประเด็นปริศนาสรุปอะไรยังไงกันแน่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นวันที่ 30 พฤศจิกายนนี้สาวเบลล่าจะมีคิวออกงานอีเวนต์ไว้มีความคืบหน้าอย่างไรทางทีมงานเราไม่พลาดอัปเดตอย่างแน่นอนค่ะ